สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่อง การทำงานด้วยจิตว่างทำยังไงนะครับคือมันเป็นมันเป็นประโยคมันเป็นวลีที่ ได้ยินมานานแล้วนะครับแต่ว่า ไม่เคยทำได้นะครับไม่เคยทำได้ไม่เข้าใจคืออะไรจิตว่าง นะครับ <coughs> จิตว่างเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ปกติแล้วจิตเนี่ยคือตัวเอง <coughs> จิตคือตัวตนนะครับ นะจิตคือโมหะซ้อนรู้ <coughs> นะเป็นอัตตาซ้อนรู้นะครับ นะแต่ว่าการทำงานด้วยจิตว่างเนี่ยทำไง คือถ้าเป็นสายปฏิบัติต่างๆก็อันนั้นต้องทำสมาธิก่อนทำงานหรือว่าต้องจดจ่อ กำหนดจดจ่ออยู่ในการทำงานนะครับนะ จิตว่างว่างจากอะไร ในความหมายอย่างอย่างนี้นะ เรียกว่าว่างจาก ความรกรุงรังของความฟุ้งซ่านทั้งหลายอะไรเงี้ยนะ ทำงานด้วยจิตว่างจดจ่อนะครับนี่เป็นแบบสมาธิเป็นแบบเรียกว่ามีภูมิรองรับนะครับ นะแต่ว่า คือมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย ผมพอเขาเข้าใจเนื้อหาธรรมจริงๆนะครับ คือมันต้องทำงานแบบ ไม่เอาอะ ว่างจากจิตมาเลยนะคือทำแบบไม่ต้องกำหนดจดจ่ออะไรมากมาย ยกเว้นแต่งานที่ต้องใช้สมาธิ อย่างงานที่ต้องใช้เครื่องจักรอันตราย นะไม่งั้นเดี๋ยวมือขาด มือโดนไปดูดเข้าไปโดนบดหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่ามีของมีคมเนี่ยต้องสมาธิก็ใช้สมาธินะครับ นะแต่ว่าการทำงานเนี่ย ทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านอะไรเงี้ยนะ มันไม่ต้องใช้ธาตุขันธ์มากไม่ต้องจริงจังมากไม่ต้องโฟกัสมากทำแบบคลายๆไป ทำไปกระจายจิตออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับคือให้มันว่างจากจิต ก็คือการทำงานอย่างเงี้ยจะทำให้ ไม่เกิดภพภูมิกับตรงนั้นเยอะนะครับ นั่นคือมันจะเป็นกรรมไม่เยอะกับงานอาจจะแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยนะบางคนจริงจังมากเลยงานนิดเดียวจริงจังมากเลย กลายเป็นวิบากกรรมกับตรงนั้นน่ะมากนึกภาพไหมหนักนะครับมันก็เลยเครียดไงใช่ไหมก็คือทำงานแล้วก็ทำไปแบบ ไม่อะไร คือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่หวังผลนะคือทำไป นะจิตที่ต้องใช้สมาธิก็ ใช้สมาธินะแต่พอมัน คลายออกจากการต้องโฟกัสกำหนดจดจ่อแล้วก็ตามก็คลายออก ไม่ต้องไปพยายามทรงอยู่ตลอดเวลาเข้าใจไหม มันก็จะกลายเป็นกรรมแค่อาศัยเฉยๆ ในการทำงานแต่มันไม่ได้กลายเป็นวิบากต่อเนื่องเป็นตัวหลงจริงจังซ้อนลงไป เข้าใจไหมครับ อันนี้คือทำงานแล้วหลุดพ้นจากงานเลยทันทีนะครับ ไม่ได้แบบหลงจริงจังเป็นสมาธิอย่างยิ่งอย่างเงี้ยนะ ไอ้ตัวนั้นคือเป็นมันก็เป็นวิบากกับตัวสมาธินั่นแหละนะเยอะเกินไป นะครับมันก็เลยอาจจะจิตว่างทำงานด้วยจิตว่างจริงแต่ว่า ไม่ว่างจากภพภูมิอ่ะ <laughs> ทำไง นะ เออทำทั้งหลายแค่อาศัย นะ การใช้กรรมก็เหมือนกันก็แค่อาศัยเหมือนกันนะครับนะก็คือทำทำงานน่ะทำได้ ใครทำงานในส่วนไหนก็ตามต้องใช้ทักษะต้องใช้สมาธิทำงานแล้วก็ทำไป นะครับแต่ต้องรู้จักคลายเป็น คลายจากการจึงจ้องต้องตั้งจดจ่อกำหนดให้เป็น คลายออกเรื่อยๆนะครับนะนั่นแหละ นะการใช้ธาตุขันธ์มันก็จะเป็นการใช้แบบพอดีพอดี การใช้แบบที่มันไม่เกินกรรม เกินไป เข้าใจไหมอ่าแล้วมันก็ไม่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 เป็นความเครียดอ่ะนะคือเหมือนใช้ได้ก็ทิ้งได้ นะคลายเป็นจิตอ่ะ <coughs> นะ เราอริยะทั้งหลาย <coughs> นะอรหันต์ทั้งหลาย ใช้จิตแค่อาศัยชั่วคราวในการทำกิจทำงานต่างๆนะจบแล้วก็ทิ้งคลายทิ้ง นะหมดความเป็นจิตไร้จิตนะครับอย่างเงี้ย นะมันพอมันไม่ติดในความเป็น หลงจริงจังกับสิ่งต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ต่อเนื่องเป็นจิตไม่ต่อเนื่องเป็นภูมิชั้นนะครับนะ คือพอจะตายก็ดับทิ้งเลย อรหันต์เนี่ยดับทิ้งเลยนิพพานทันที นะครับไม่ไม่ต้องมาเกิดใหม่เข้าใจไหม นี่คืออันนี้คืออธิบายแบบ มีเนื้อหาสัจธรรมด้วยเพราะก่อนหน้านั้นผมไม่เข้าใจคือจิตว่างคืออะไร นะครับอ่านก็ไม่เข้าใจอย่างเงี้ยนะแต่พอเข้าใจครับอ๋อโอเคเข้าใจแล้วนะครับกรรมทั้งหลายทั้งปวงใช้ได้แต่ว่าแค่อาศัยอย่าจริงจังเพราะจริงจังบางทีมันเป๋นะครับ บางทีมันไปก่อให้เกิด การตั้งเอาแบบผิดๆก่อให้เกิดการเบียดเบียนต่อชีวิตอื่นอะไรก็แล้วแต่นะครับนะกลายเป็นวิบากกรรมพ่วงพันเรื่อยๆนะอ่ามันคือทำไปผ่อนคลายไปทำไปผ่อนคลายไป นะงานที่เราต้องใช้ทักษะ ต้องใช้ความเชี่ยวชาญต้องใช้สมาธิก็ใช้ไป แต่พอจบแล้วก็คลายทิ้งเลยครับคลายทิ้งเลย นะไม่ใช่เอางานกลับไปฝันเนี่ยเมื่อก่อนผมเคยเอางานกลับไปฝัน นะแต่ตอนนี้ก็ทำแล้วก็แล้วเลย จบ นะตื่นขึ้นมาใหม่ก็ ไม่มีอะไรตกค้างเลยครับจากเมื่อวานอะไรเงี้ยนะจำอะไรไม่ได้บางทีนะ นะนั่นแหละมันคือว่างมาเลยนะ แล้วก็ทำวันนี้อีกทำเต็มที่อีกแล้วก็เหนื่อยแล้วก็นอนเช้ามาปุ๊บของเมื่อวานถูกรีเซ็ตไปเรียบร้อยนะครับเพราะไม่ติด นะอันเนี้ยนะครับอันนี้คือเขาอธิบายให้เข้าใจ สิ่งที่มันเป็น เอ่อสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับ นะแต่ว่าเรื่อง เอ่อ ทำงานด้วยจิตว่างเนี่ยผมคือมันไม่สื่อสำหรับผมนะ นะครับอธิบายให้ฟัง โอเคนะเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ